ชีวิตคู่ไปไม่รอด เปิด ห้า คู่รักดารา รักล่มจนต้องหย่า ปี หกสี่ นี้ถือว่าเป็นอีกปีที่เหล่าคู่รักดาราเลิกรากันไปหลายต่อหลายคู่ ในขณะที่เราสามีภรรยาทั้งหลายก็ตัดสินใจแยกทางกันเช่นเดียวกัน แต่ปีนี้จะมีคู่รักคู่ไหนที่หย่าร้างกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า ออยธนาและเธอราวลี เป็นคู่ที่มีข่าวลือเรื่องรักร้าวมานานเป็นเดือน และยังไม่มีการออกมาชี้แจงชัดเจนนัก ว่าเลิกรากันแล้วหรือไม่ แต่หนุ่มออยก็เคยออกมายอมรับว่าชีวิตคู่นั้นมีปัญหาจริง แต่ตอนนี้กำลังปรับและประคับประคองกันไปอยู่ ซึ่งสาวเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากเกิดเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เลยสักครั้ง แต่เหล่าเพื่อนพ้องก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก แต่สุดท้ายชีวิตคู่ของทั้งสองจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมายืนยันอีกทีนั่นเองค่ะ อันดับ สี่ อาร์ตี้ธนชาติและส้มสุภมาศกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์แทบจะทันที หลังจากสาวส้มภรรยาของหนุ่มอาร์ตี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เกี่ยวกับสถานะชีวิตคู่ระหว่างเจ้าตัวกับนักแสดงหนุ่ม ที่ตอนนี้ได้ยุติลงไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางประการ ซึ่งสาเหตุที่เธอต้องเขียนทุกอย่างลงบนโซเชียล ก็เป็นเพราะว่าต้องการติดต่อกับฝ่ายชาย เพื่อให้มาจดทะเบียนหย่าและจัดการภาระที่ได้ทิ้งไว้ พร้อมยืนยันว่าการใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มอาร์ตี้ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ตอนนี้มันได้จบลงแล้วนั่นเอง อันดับ สาม ครีมเปซินี และปีเตอร์จิรวัตร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่ตัดสินใจยุติชีวิตคู่ โดยสาวครีมได้ออกมายอมรับแบบตรงๆ ว่าได้แยกทางกับอดีตสามีอย่างปีเตอร์จิรวัตรตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นการปิดฉากชีวิตคู่ สาม ปี ส่วนสาเหตุเธอเผยว่ามีหลายอย่างประกอบกัน ซึ่งเธอและปีเตอร์ได้ผ่านความพยายามและประคับประคองชีวิตคู่มาแล้ว ก่อนที่จะยอมรับว่าที่ผ่านมามีเหนื่อยบ้างกับชีวิตคู่ ซึ่งตอนนี้เธอก็ประกาศรับงานอีกครั้ง หลังจากหายไปสักพัก แล้วก็ยังยืนยันว่าชีวิตโสดในตอนนี้ยังแฮปปี้ดี อันดับ สอง เคลลี่ธนภัทรและนายชนุตรา คู่รักต่างวัยที่คบหากันมานานถึง สาม ปี และตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แต่หลังจากนั้นก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าได้แยกทางกันไปเป็นที่เรียบร้อย โดยพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างเคลลี่ที่เปิดใจด้วยสีหน้าเศร้า ยอมรับว่าได้เลิกลากับสาวนายจริง สารภาพว่าเสียใจที่ต้องห่างซึ่งตอนนี้ได้ย้ายออกจากบ้านของฝ่ายหญิงแล้ว ส่วนสาเหตุเกิดจากทัศนคติ อายุและปัญหาที่สะสม ยืนยันว่าจบกันด้วยดี และย้ำไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน อันดับหนึ่ง นิวเคลียร์หรรษาและเพชรจ้าวิเชียร คู่รักที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบเอ็ด ปี และแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันมา แต่สุดท้ายชีวิตคู่ก็ไปไม่รอด และไม่นานทั้งคู่ก็ออกมาลดสถานะลง และเป็นพ่อและแม่ของน้องไทก้าเพียงเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นคู่ที่ทำเอาช็อกวงการอย่างมาก เพราะความรักของทั้งคู่กว่าจะเดินทางมาจนถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จึงทำให้หลายคนนั้นเสียดายเป็นอย่างมาก แต่ก็ยอมรับการตัดสินใจของทั้งคู่เช่นเดียวกัน แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังติดต่อกันและห่วงใยกันอยู่เสมอ รวมไปถึงยินดีหากใครจะมีรักครั้งใหม่อีกด้วย